สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง ตอนสายๆ นะครับ มื้อนี้พามาเลาะบ้านคันซาครับ ทางอำเภอสว่างแดนดินครับ ก่อนสิฮอดดอนเขืองนี่แหละครับ มาเบิ่งไร่นาสวนผสมของเพิ่นเนาะครับเนาะ นี่ครับ เพิ่นเฮ็ดป้ายสวยงามเนาะครับ ไร่นาสวนผสม โชคชัยไพลิน นี่ครับ ตามพ่อ ร.9 ครับ เนี่ย นี่ครับ เป็นไปจังใดทางใน เดี๋ยวไปเบิ่งกันเนาะครับ นี่ทางเข้าสวนเพิ่น เจ้าของเพิ่นบ่อยู่ครับ เพิ่นก็เลยว่า ตามสบายโลดว่าซั่น เขามาถ่ายเบิ่งโลดว่าซั่น เพิ่นไปเลี้ยงงัวอยู่หัวนาเพิ่นครับ ทางเข้ามากะเฮ็ดสวยงามครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ก็ปลูก เพิ่นปลูกบักบวบเนาะครับ คิดว่าเพิ่นน่าสิแบบ เน้นสร้างอยู่สร้างกินนะครับ เป็นบักบวบ นี่ก็เป็นตะไคร้เนาะครับเนาะ เป็นตะไคร้ทางเข้าสวนเพิ่นครับ เพิ่นก็มานอนอยู่นานี่แหละพี่น้อง เนี่ย ป่าเขาเพิ่น มีป่าเขาเพิ่นทางเข้านา ก็ปลูกตะไคร้เป็นแถวนะครับ เฮ็ดดีนะพี่น้อง ประเทศไทยเฮานี่โชคดีนะครับพี่น้อง มีที่มีทางให้ปลูกอยู่ปลูกกิน ที่ผมไปเฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศนะครับ ที่ฮู้จักกับคนที่มีหมู่ เป็นคนเม็กซิกัน คนฟิลิปปินส์ คนอินโดนีเซียนี่ครับ เขาแทบสิบ่มีที่ดินเลยเด้อพี่น้อง เขาแทบสิบ่มีที่ดิน เขาเจ้าว่า ป๊าด เธอคือโชคดีแท้ว่าซั่น มีที่ดินหลายแท้ว่าซั่น คนอีสานเฮานี่มีที่ดินหลายอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเงินบ่หลายดอกคนอีสานเฮาครับ แต่ว่ามีที่ดิน มีแบบทรัพย์สินของเฮาเองนะครับ เนี่ยก็เป็นหมากน้ำเต้าครับ แต่ว่ามันสิเริ่มสิวายแล้ว เดี๋ยวพาย่างมาเบิ่งทางนี้ ตรงนี้ครับ มีต้นผักหวานเนาะครับเนาะ ต้นผักหวานเพิ่นก็ปลูกทางเข้ามานี่แหละครับ พอดีผ่านมาจังใดก็เลยแวะมาเบิ่งครับ นี่ก็บักเขียบครับเนี่ย โอ้ แต่เข้ามาบ่ได้บ่อึดอยู่อึดกินนะพี่น้องนี่ มีทุกอย่างเลยบักเขียบ เดี๋ยวพาไปเบิ่งอีกด้านหนึ่งครับ ส่วนด้านนี้ครับ ก็เป็นด้านหลังเถียงนาเพิ่น เพิ่นถมที่ไว้เนาะครับ เพิ่นก็ปลูกบักแตงนะครับ เนี่ย ปลูกบักแตงพอได้กินนะครับเนาะ เพิ่นก็เลี้ยงงัวนำนะครับ ปลูกบักแตงไทยเฮา ว่าแต่ดูปลูกนะพี่น้อง ว่าแต่ดูปลูกบ่อึดอยู่อึดกิน เนี่ยครับ แตงก็กำลังสิสุกนะครับ งัวเพิ่นก็อยู่ด้านพุ้นครับ มาทางนี้ก็เป็น ว่าอยู่ไสมีแต่ของกินเด้อพี่น้องนี่ มาทางนี้ก็เป็นหมากมะระขี้นกครับ บักเขียบแน่ เป็นมะระขี้นกเนี่ย แก้เบาหวานพี่น้องนี่ หมากลำไยก็มีครับ อยู่ด้านพุ้น เดี๋ยวพาเลาะเบิ่งทางนี้ก่อนครับ ในขณะเดียวกันปลูกผลหมากรากไม้ เอ้ย ไม่ ผลหมากรากไม้นำครับ เนี่ย บักเขียบ เขียบก็มีครับ ด้านพุ้นก็เป็นป่าบักสีดาครับ บักสีดากิมจูว่าซั่น บักเขียบก็ โอ้ ดกแล้วครับนี่นะ เดี๋ยวพาไปย่างเบิ่งด้านนี้ก่อนครับ นี่ครับ เพิ่นก็ปลูกดอกไม้นำครับ เป็นสีสันของสวนเนาะ ก็เบิ่งเจริญหูเจริญตาดีครับ หมากฮุ่งหมากนายเพิ่นถมดินใหม่ครับ เพิ่นก็เริ่มเอามาปลูกไว้ นี่ครับ นี่เบิ่งบักพริกพี่น้อง โอ้ เฮ็ดดีเลยพี่น้องนี่ พื้นที่บ่หลาย พื้นที่บ่หลายแต่ว่าปลูกเฮ็ดงาม สวยงามครับ นี่ครับ บักพริกปลูกเป็นหลุม เพิ่นว่าพอได้ขายอยู่ครับ ขายนำบ้านเฮา แต่ขายนำบ้านก็บ่พอขายเพิ่นว่า นี่ก็เป็นผักปังครับ ดินก็บ่ดีเด้อพี่น้องนี่ เป็นดินขี้หินแห่เด้ เพิ่นเอาหินมาถมนะพี่น้อง เพิ่นเอาหินมาถมแล้วก็เพิ่นก็ปลูกพืชผักสวนครัวเนาะครับ เป็นบักพริก โอ้ งามเลยครับ ผมก็บ่รู้ว่าบักพริกพันธุ์อิหยังหรอก นี่ครับ พื้นที่ออเจาะบ่หลาย เนี่ยครับ งามดี ผู้ใดอยากเอาไปเป็นตัวอย่างก็เบิ่งได้เด้อครับเด้อ สวนของโชคชัยไพลินเพิ่นอยู่บ้านคันซ่าครับ ทางอำเภอสว่างเฮานี่ล่ะ โอ้ งามตัวละครับ เฮ็ดดี เป็นระเบียบเรียบร้อย เป็นแถวงามเลยครับ นี่หมากพริก กล้วยเพิ่นก็เริ่มมาลงครับ เดี๋ยวย่างมาเบิ่งด้านพุ้นครับ อันนี้ก็มี ด้านนี้ก็มีบักเขียบเนาะครับเนาะ บักเขียบ ภาษาไทย คนภาคกลางสิฮู้บ่เนาะบักเขียบหยัง บักเขียบก็คือน้อยหน่าล่ะครับ นี่ก็เป็นไผ่บงหวานครับ น่าจะเป็นบงหวานเพชรน้ำผึ้งแหละครับนี่ โอ้ เพิ่นเอาให้มีครบทุกอย่างเลยเด้อพี่น้อง กะว่าย่างมานี่ก็สิเป็นข้างบักถั่วครับ เป็นบักถั่วคนที่ปลูก บ่ปลูกหลายเด้อพี่น้อง แต่ว่าปลูกพอได้กินนี่แหละครับ ปลูกพอได้กิน บักถั่วนี่ก็สงสัยสิวายแล้วครับ มันก็สิบ่งามปานใด เบิ่งมาเนี่ยพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งไฮไลท์ตรงนี้บาดนี้ เนี่ยพี่น้อง เป็นขี้ดินจังซี่นะครับนี่ ขี้ดินแบบขี้หินแห่ เบิ่งนี่ครับ เพิ่นเอาอันดอกกระเจียว สงสัยสิเป็นดอกกระเจียวหวานพี่น้องนี่ โอ้ เฮ็ดงาม นี่ครับ เป็นแถว ปลูกเป็นแถวดีครับ ปลูกข้องเดียวเลยพี่น้อง เพิ่นก็ปลูกข้องเดียว อีหยังล่ะลูก ฮะ นำมาอีหยังล่ะนี่ ฮะ ถ่ายอยู่ ถ่ายคลิปอยู่ ใช่ เพิ่นสิปลูกข้องเดียวล่ะครับนี่ มานี่ก็ถัดมานี่ก็สิเป็นต้นหอมครับ หอมแบ่งเฮานี่แหละครับ นี่ ปลูกใส่ล้อยางเลยครับ ยาง บ่แม่นยางรถยนต์เด้ ยางมอเตอร์ไซค์หรือยางมอเตอร์ไซค์แหละครับ เนี่ย เฮ็ดดีเลยพี่น้องนี่ ผมว่า โอ้ เข้าท่า เข้าท่า ไอเดียดีเลยครับ บักพริก พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งแหน่บัดนี้ มานี่ปุ๊บ ข้างนี่ก็เป็นบักพริก บักพริกก็เบิ่งแหน่พี่น้องนี่ ห่างจากดินขึ้นมาข้อมือหนึ่งอะ ป๊าด เบิ่งเป็นหมาก มันพันธุ์หยังละบาดนี่ คือดกแท้ นี่ครับ เฮ็ดได้ดี สวยงาม เนี่ยครับ บักพริก ป๊าด ดกเด้อพี่น้องนี่ ดกดี เบิ่ง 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 แต่ว่าข้อดีอย่างหนึ่งพี่น้อง ถึงสิเป็นขี้หินเนาะ ข้อดีคือว่าเพิ่นเลี้ยงงัวครับพี่น้อง เพิ่นเลี้ยงงัว บักพริกก็เลยดก เบิ่งแหน่ครับพุ้นนะ ต้นนี้แฮงคักพี่น้องเอ้ย บางเทื่อคนเฮานี่ อย่าไปติว่า ดินบ่ดีจังซั่นจังซี่เด้อพี่น้อง อันนี้ก็เบิ่งเอานี่พี่น้อง เป็นหิน เบิ่งบักพริกเพิ่น พุ้นน่ะ ดก นี่ก็เพิ่นก็เอาแก้วมังกรมาลงนำครับ นี่เฮ็ดหลักแก้วมังกร เป็นคือว่า กะสมชื่อป้ายเพิ่นสิว่า ตอนที่เข้ามาครับ คือว่า ไร่นาสวนผสม โชคชัยไพลิน ว่าซั่นครับ ก็เป็นสวนของพี่สาวผมเองแหละครับ ผมก็เลยแวะมาเล่นนำเพิ่น เบิ่งเพิ่นเฮ็ด โอ้ย เข้าท่า เข้าท่า แต่ผมยังเฮ็ดบ่ได้ดีปานนี้นะครับ เนี่ย แก้วมังกรเพิ่นก็บ่ปลูกหลายครับ ปลูกสี่หลักหนึ่งนี่ เบิ่งบักเขือ เนี่ยครับ บักเขือก็เป็นหมากได้พี่น้องเนี่ย เพิ่นได้เก็บไปขายแล้วเด้นี่ ถุงละ 10 บาทเลยห้อย ตรงนี้ก็มีพร้าว มีบักอือครับนี่ เอ้า ดินขี้หินแห่จั่งใดคือปลูกงามเลยพี่น้อง พี่น้องว่าคือผมบ่ นี่ครับ คือปลูกบักอืองามนะ คือปลูกบักเขือ ปลูกหยังงาม นี่ครับ เป็นแถว เป็นแนวเพิ่นเฮ็ดดีนะครับนี่ ผมบ่สะออนหยังดอกพี่น้องเอ้ย ผมสะออนแต่บักพริกนี่ บ่น่าเชื่อว่า ป๊าด มันคือดกแท้ เบิ่งครับ เน้นสร้างอยู่สร้างกินไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เหลือกินจั่งว่าขาย นี่ครับ ขนาดต้นน้อยๆ เด้อพี่น้องนี่ ป๊าด หมากจั่งใดมาดก เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย เบิ่งบักเขือ เพิ่นก็ปลูกจั่งซี้ล่ะครับ นี่เป็นแถว เขือก็ต้นบ่สูงเด้อพี่น้อง ต้นเพียงขาเข่าผมเด้อนี่ เบิ่งต้นเพียงขาเข่า นี่ครับ ให้เบิ่งด้านนี้ ก็เป็นแถวเป็นแนวดีครับ ไอเดียดีเลยครับ บ่ต้องปลูกหลายล่ะพี่น้อง ปลูกแบบ แค่อย่างละข้องอะ เบิ่งเนี่ย โอ้ ผมกลับไปสวนผม ผมก็สิไปเบิ่งเป็นเฮ็ด เอาเป็นตัวอย่างนะครับนี่ นี่ครับ บักพริกก็งาม มานี่เนาะครับ ก็สิเป็นบักบวบ นี่ครับ บักบวบก็ปลูกไปนำพื้นเลยครับนี่ มันก็สิขึ้นนำซี้ ส่วนมาอีกด้านหนึ่งเนาะครับ ย่างมาด้านหนึ่ง ก็สิเป็นปลูกดอกไม้ครับ เพิ่มสีสันในสวนนำ ว้าว อันนี้คือดกเลยครับนี่ บักเขียบนี่ ใบบ่ค่อยมีเด้อพี่น้อง แต่ว่าหมากดก นี่ครับ เพิ่มสีสันในสวน ปลูกดอกไม้ เข้าท่าอยู่ครับ เฮ็ดดี เฮ็ดดี เนี่ย ในขณะเดียวกันเนาะครับ ทางพุ้นก็สิเป็น เป็นป่าเขาเนาะครับ เป็นป่า ด้านพุ้นก็เป็นป่าเขา พู้นเพิ่นอยู่ บ่แม่นแต่อยู่ตรงนี้กับอย่างเดียวเลยพี่น้อง พู้นอยู่หัวนาพุ้น เดี๋ยวเห็นไกลๆ บ่ครับพี่ อยู่หัวนาเพิ่นก็เฮ็ดเด้ อยู่หัวนาเพิ่นก็เฮ็ดไร่นาสวนผสม ปลูกบักสีดา ปลูกบักแตงไทยแหละครับ เพิ่นก็เฮ็ดดีอยู่ ขยันอีหลีครับ สวนของพี่สาวผมนั่นแหละ พี่สาวกับพี่เขยนะครับ บ้านเฮาก็ว่าพี่อ้ายล่ะพี่น้อง เพิ่นก็เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน พอได้ขาย นี่ครับ ย่างมานี่ก็เป็นผักปังครับ ผักปัง ผักแพวพี่น้องนี่ ผักแพวเนี่ย โอ้ กินกับน้ำแซ่บเด้นี่ กินกับก้อยกุ้งนะพี่น้องนี่ นี่ ผักแพวกินกับก้อยกุ้งกับป่นทุกอย่างแหละครับ ลาบเป็ด ลาบเป็ดก็ปรุงกินได้ครับ นะครับ ดอกไม้เนี่ยงามดีเลยพี่น้อง ไอเดียเก๋ดีครับ บรรยากาศดีรอบๆ เบิ่งนะครับ เบิ่งเด้อพี่น้อง บ่ได้ใช้พื้นที่หลายเด้ ตรงนี้ก็ประมาณงานหนึ่งแหละครับนี่ ส่วนที่เพิ่นปลูกนี่ เฮ็ดเป็นแถวเป็นแนว โอ้ งามครับ ผ่านไปผ่านมาก็เลยมาถ่าย มาเล่นนำสวนเอื้อยเพิ่นครับ ก็เลยมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง เนี่ย ทางนี้ก็สร้างรายได้พี่น้อง พอได้ใช้ เฮ็ดดีครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังเนาะครับเนาะ ก็อยู่ ออกมานอกบ้านครับ มาหาเลาะเบิ่งสวนของพี่สาวกับพี่เขยเพิ่น เดี๋ยวพ้อคลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะครับเนาะ นี่ครับ บักพริก ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ ถ้ามันมักสไตล์นี้ครับ เกษตรเศรษฐกิจพอเพียงครับ พ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ